ช้าง Music Connection อู้ส่งมาแรงมา
อ่า Music Connection ส่ง
ส่งมาแรงมากให้แบบหนึ่งท
ก
เออ
ี
ไม่แต่ก็ช้าง Music Connection จริงๆ คือทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว และปกติช้างแน่นอนว่าเติมเต็มคำว่า
อืม เพื่อนค่ะ
เพื่อน
แล้วก็เติมเต็มทุกจังหวะ
ชีวิต
ชีวิต
ดนตรี
ใช่ฉันก็ว่า
ไม่ได้เลย
เอาใหม่
ไม่ได้เลย
ฉันก็ว่าไม่ใช่
เอก
ขอโทษนะ
มาร่วมอะไรใหม่มาร่วมงานอะไรใหม่
เอาใหม่
ช้าง Music Connection คุณพี่เหมือนคุณครูอะประจำชั้นอะแล้วเด็กนักเรียนก็ตอบ
Music Connection ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเติมเต็มอะไรก่อนอ่ะ
แล้วเติมเต็มความว่าเพื่อนเออ
ก็ไปมากับเพื่อน
นั่นแหละค่ะ จริง ๆ วันนี้ก็happy เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกงานแบบหมู่มวลขนาดนี้มาสักพักหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่ามาที่งานนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรา เพราะว่า
ใช่ค่ะใช่
เติบโตมากับช้างจริงๆ
ใช่
อืมอืม
ครับ
ซึ่งแก๊งเราก็เหมาะสมกับงานนี้เพราะว่าที่ผ่านมาต้นปีในดูเราดูจากคลิปมันก็เหมาะสม
มันก็เหมาะสม
เราต้อง
ก็คือ
มันก็
ก็ต้องให้คนนี้เป็นคนแรก
มีความ เขาเรียกว่ามีความสนุกสนาน
ใช
อ่า
เอ อสนุกสนุกสนุกสนานยังไง
ร่วมกันร่วมกัน สนุกสนานร่วมกันกับเพื่อนเออ
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัว top ของความสนุกสนานเนี่ยต้องให้เธอนะดีมคลิปเธอไวรัลที่สุด
เออ ใช
เออ
่
แต่
ขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าจะวกเข้านิดนึงเธอว่าเพลงช่วงนี้เนี่ยเธอชอบฟังเพลงอะไร
อ่า
อ่าเพลงเพลง
เอางี้ ก่อนที่จะเป็นฉันเธอดีกว่าเธอชอบเพลงอะไรตอนนี้
เอาอีกโอ้โหส่งแรง
ส่งเลย
เราคิดว่าโปเตโต้หรือเป็นเพลงไหนเหมาะกับเรากัน
ไม่ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเราอะเติบโตมากับแก๊งโปเตโต้พี่ปั๊บอยู่แล้ว ถ้าถามว่าเพลงไหนคือจริงๆเติบโตมาเกือบเกือบทุกเพลง
ถูก
ที่เดิมนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็นเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดก็ขอบคุณที่รักกัน
อ่
อ่าใช่
ทำไม
า
ใช่
ถึงเป็นเพลงนี้คะ
เธอมันเป็นเพลง fulfill หัวใจนะ ในวันที่เราทำงานเหนื่อยๆในวันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่มีใครเราหันไป
อืม
เฮ้ย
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 ขอบคุณที่รัก
ขอบคุณที่รักกัน
เพื่อนกันเออ
กันอ่ะ
ไม่
มีเพื่อนมี
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่ชอบเพลงนี้
เพื่อน
ทำไม
เออ
จริงๆฉันว่าหลายๆคนต้องชอบ แล้วก็
ใช่ฉันก็ชอบ
ตี้ว่ามันเหมือนแบบเราโตมากับเพลงนี้จริงๆตอน
ใช่
อืม
มัธยม
อืม
เราแบบกอดคอเพื่อนเราก็แบบเฮ้ยเราเติบโตมาด้วยการเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเพลงนี้อยู่ในทุกๆจังหวะชีวิตของเราเลยเพราะฉะนั้นแบบตี้คิดว่า
อืมอืมอืม อืม
Potato เป็นแบบ เรียกว่าโตมากับ generation เรา
ใช่แล
ถูกถูก้
ว
ซึ่งจริงๆฉันชอบเหมือนกันขอบคุณที่รักกันแต่ว่ามันมีอีกวงหนึ่งที่ฉันชอบปัจจุบันนี้ Only Monday ค่ะ
อุ้ยเต็มที่สุด
สำหรับสำหรับเพลงแบบบรรยากาศเธอเข้าใจปะ
ๆอ่า
คือเวลาที่เราแบบมีบรรยากาศดีๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
เออ
อ่า
นึกถึงความทรงจำดีตลอดเ
เจอ
อ่า
ออ บรรยากาศใช่ไหมคะบรรยากาศแน่ๆ
เออนะ คุณพี่เวเวลาเราเข้าร้านเนี่ย มันไม่เน้นชาร์จ มันเน้น feel
ใช่
อ่าใช
ถูกอ่ะ
มันเป็น
่
ถูกไหม
body movement
อันนี้จอยเหรอ
จอยจอยจอย
เออมันเน้น
จอยตลอด
จอย
feel
คือน้องจอยตลอด
เออ
ไม่งั้นทีมถ้าจะขอเพลงให้ก้อยอยากให้ก้อยได้เพลงอะไร
รู้แค่นี้
นั่นไงชงมาละ
นั่นไง
พี่ปาโปเตโต้มีตั้งหลายเพลง
อ่าเพลงอะไรเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
อ่า
ต้องหน้าเพื่อน
โอ้โหก็ต้องขอบคุณที่รักกัน
เพื่อนหนูค่ะพี่
ขอบคุณ อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช
ต้องเพลงนี้แหละค่ะ
่
ใช
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ
่
ทั้งสองวงพอมาเจอกันทั้ง Potato แล้วก็ Only Monday มันเป็นการ
อืมอืม
match up ที่มันแบบลงตัว
อืม
ใช
มากๆค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้
่
ใช่
ยตื่นเต้น เพราะว่าเป็นตัวแทนของสอง generation
ถูกต้อง
ถูก
นั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆ ช้าง Music Connection คือเขาจัดแบบทั้งปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าอยากจะไปเติมมิตรภาพ
ถูกต้อง
หรืออยากจะพา
ใช่
ใช
มิตรภาพไป enjoy ด้วยกันที่คิดว่าดนตรีกับมิตรภาพแล้วก็ช้างเป็นสิ่งที่คู่กัน
่
เพราะฉะนั้นปลายปีนี้รบกวนมาจอยด้วย
ช้าง Music
Music
กัน
Connection นะคะ
Connection
ถูกต้องเป็นไงเขามาเป็นคู่
ครับ
<laughs> เป็นดูโอเลย
เป๊ะ ไม่แต่มันช่วง festive แล้วนะคะ
โดโด
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเผื่อเรายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ
ใช่ปลายปีนี้ไปไหนกันคะ ฉลองที่ไหนกันคะ
ยังไม่มีที่ไปเลยค่ะ
อ่
ช้าง Music
อุ้ย
า
Connection นะ
Connection
แล้วก็อย่าลืมไปกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
เอ
ใช
เติมเติม
่
อ
คำว่าเพื่อน
นั่นแหละค่ะ
ใช
เพราะจังหวะดนต่รี
เจอ
อุ๊ย
เจออยู่แล้ว
แน่นอน
เจอแน่นอน เจอแน่นอนค่ะอ่ะ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะที่ Facebook แล้วก็
ที่ไหนจ๊ะ
TikTok ของช้าง
เออ
เออ
นั่นแหละค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
ครับ
ไปที่เรื่องราวน่าเป็นห่วงตอนนี้ค่ะคือสถานการณ์น้ำท่วม
อ๋อค่ะ
อ๋อใช่ใช่
อืมใช่
ภาคใต้ได้ติดตามข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างคะแต่ละคน
วันนี้รู้สึกพวกเรา productive มาก
อ่าอ่า
ใช่ตั้งแต่
จริงๆ
อ่าถูกถูก
เช้า
ตอนเนี้ยค่ะ เรากับ Rookie World ก็คือพี่บอสกูโนแอมมี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแก๊งๆเพื่อนเราจัดเป็นเหมือนแบบรับบริจาค แล้วก็จะเอาของบริจาคใส่รถ แล้วก็ขนไปทางภาคใต้ค่ะ
ถูกต้องใช
ตอนนี้ก็มีคันห่นึ่งมุ่งไปสตูแล้วนะคะ แล้วก็มีสองคันที่กำลังจะมุ่งไปตรงหาดใหญ่ แต่ว่าตอนนี้หาดใหญ่คือค่อนข้างเข้าไปได้ยากก็เลย
อืม
อืมอืมอืม
ก็เลยกำลังสื่อสารกันอยู่ว่าควรจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนมันเออเจ็บปวดกันไปหมด แล้วก็อยากให้มันดีขึ้นโดยเร็วค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงจริงจริงอยากให้ทุกคนแบบอัปเดตข่าวสารตลอดเวลา เพราะว่าพอเราพอเราตั้งใจจะจะทำไอ้ของบริจาคค่ะ เรารู้มันมันมี feedback กลับมาเยอะมากว่ามันมีของที่เราคาดไม่ถึงว่าเขาต้องการแต่ว่ามันจำเป็นอะไรเงี้ยเช่น
ใช่
อืม
พวกแบบน้ำมันเราคิดถึงอาหารเยอะ ซึ่งตอนนี้อาหารไปน้ำไปแต่ว่าน้ำมันที่แบบมันใช้ปั่นไฟหรือว่าแบบ
เยอะแล้วอืมอืมอืม ตัว
ต้องใช้เจ็ตสกีเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
power เออเออใช่
ช่วยอะไรเงี้ยมันมันขาดแคลนมากๆ
power bank อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าติดตามข่าวสารกันไว้จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที
พรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะมี plan แพ็กกันต่อค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อย่างล่าสุดเห็นบอกว่าช่วยเป็นตัวกลางประสานรถไปกับทางไทยรัฐด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ จริงๆก็ให้ให้เครดิตเอ่อเพื่อนน้ำหอมนะคะเป็นเพื่อนในกลุ่มแล้วก็นายณภัทรคือนายนายก็ว่าครั้งนี้นายแบบทำแบบ
น้ำหอมน้ำหอมอืมอืม
เต็มที่มากจริง
ทำเต็มที่แล้วก็แบบรวดเร็วมากค่ะ
อืม
แล้วก็เออเหมือนได้คุยกันว่าเอ้ยเราต้องการที่จะช่วยจริงๆ แบบสามารถช่วยยังไงได้บ้างเขาก็เลยบอกว่าเขามีรถแล้วทางไทยรัฐได้คุยก็คือพอก็เลยส่งรถมารวมกับน้ำด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
ดีใจมาก จริง ๆ ช่วยกันหลายฝ่ายมาก คือพอเราประกาศไปไม่ได้มีแค่แค่นี้เลยค่ะ ทั้งแบบคนที่อยู่แถวนั้น
คือทุกคนแบบร่วมมือกันช่วยกันอย่าง
ใช่
พิมพ์พิมถาเก้าสุภัสราหลายคนมากค่ะ
รวดเร็วที่สุดอืมอืมใช่ค่ะ
ๆรวม
ห่วงจุดไหนมากที่สุด
โอ้จริง
โห
จริงๆตอนแรกเราคิดว่าเราห่วงหาดใหญ่เนาะแต่ว่า
ตอนนี้มันลามมากเลยอะ
พอพอสถานการณ์มันบานปลายที่ว่าหลายๆจังหวัดที่ความช่วยเหลือยังไปไม่ถึงก็ ก็อยู่ใน concern ที่พวกเราพยายามจะจะส่งความช่วยเหลือไปให้ถึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบทุกจังหวัดมันมันเริ่มสถานการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อย
อืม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 
พี่รู้ป่ะหนูคุยกันตลอดเลยว่าอยากแต่พวกหนูคุยกันว่า พวกเราทำอะไร <laughs> คือหนึ่งนะคือไปเราต้องไม่ลำบากเขา
คือหมายถึงว่าเออ ใช่ใช่
เราต้องมั่นใจว่าเราไปแล้วเราสร้างประโยชน์ได้จริงๆเพราะข้างหน้างานมันวุ่นวายมากๆอยู่แล้วซึ่งถ้าจะลงไปจริงๆพวกหนูต้องได้คำตอบที่ชัดเจนว่าพวกหนูลงไปทำอะไรไม่อย่างนั้นก็อยู่ทางนี้แล้วก็ช่วยทางนี้ให้ได้มากที่สุดดีกว่าค่ะค่ะ
ไปทำอะไรถูกต้อง
อยากให้ทุกคนค่ะให้กำลังใจผู้ประสบภัยแล้วก็จิตอาสาที่อยู่หน้างานด้วย
พี่ตี้ก็ได้
ๆอืม
อืมพี่ตี
โห พอพูด <laughs> คือ
คือโอเค
อืมคือคนทำงานอะที่อยู่ตรงนั้นอะตี้ว่าแบบว่าเขา ตี้ว่าพอเขาไปสัมผัสบรรยากาศที่อยู่ตรงนั้นอะเขาให้ใจทั้งหมดลงไปจริงๆอะเราเราบางทีเราอยู่ข้างนอกเราเราเห็นสถานการณ์อุ๊ยแบบเฮ้ยน่าสงสารจังเลยเราแบบเห็นใจเขาจังเลยแต่ว่าพอเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นหรือเราอ่านข้อความจากคนที่เขาประสบภัยจริงๆมันคือแบบ โหเราอยากจะเอาหัวใจลงไปช่วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเพราะที่ว่า
อืมอืมอืม
พอไปถึงตรงนั้นเรา เราไม่เป็นเขาเราไม่รู้หรอกว่าณ
เป็นยังไง
วินาทีนั้นมันมันลำบากขนาดไหนอะไรเงี้ย
แล้วก็ก้อยว่าคำนี้อาจจะคลีเช่หมายถึงว่า ก็อยากให้สู้แล้วก็อดทนจริงๆเพราะว่าหลายๆคนในพื้นที่อ่ะเขาไม่ได้กินข้าวกันมาแบบ สามสี่ วันหรือมันมากกว่านั้นอ่ะ คือบางคนอาจจะไม่ไหวแล้วแต่สมมติเน็ตมันยังไปถึงแล้วยังดูอยู่อ่ะ
อืมอืมอืม
น้ำจะลด น้ำจะลดแล้วก็แบบอ้าวมันจะได้ดี <coughs> น้ำจะลดแล้วค่อยว่ามันจะเข้าไปได้ค่อยแค่อยากให้แบบอดทนแบบอดทนจนถึงที่สุดค่ะก็เชื่อว่าทุกฝ่ายพยายามทำอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ
คือ อย่างที่เพื่อนๆบอกริมรู้สึกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกเสียใจกับกับ <coughs> ครอบครัวหรือทุกคนที่ที่ประสบภัยนี้แล้วก็เราอีกอย่างหนึ่งที่เห็นคือเห็นเห็นน้ำใจของคนไทยหลายๆคนและการที่แบบว่าร่วมมือช่วยกัน เอ่อเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดเนี้ยค่ะเราก็เป็นฝั่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำอะไรได้บ้างเราก็จะทำให้มันดีที่สุดเราก็เชื่อว่า เอ่อสถานการณ์มันก็ ขอให้มันแบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่ก้อยบอกคือขอให้คนที่รอก็คืออดทนอีกสักนิดนึงเราจะไปให้ถึงเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ทั้งฝ่ายที่เป็นฝั่งช่วยเหลือเอง แล้วก็ฝั่งที่ประสบภัยว่าให้ทุกคนแบบจับมือไว้แล้วก็แบบ สู้ไปด้วยกันก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ
แต่คนไทยน่ารักมากจริงนะพี่ต้องให้อ่ะแบบ
ใช่จริง
พวกเราแบบรวมพลังกันเวอร์แบบรู้สึกประทับใจ
คือ เราเป็นสิ่งเป็นเป็นระยะเวลาที่ทุกคนแบบว่าลงมาทำจริงแบบเร็วมากอะ
อืม
อืม action
ทุกคน action เร็ว
ใช่แบบ
เร็ว
มาก
ทุกคนแบบ
เชื่อว่าแบบอันนี้คนไทยช่วยกันจริงๆแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แบบ negative นะแต่ก็เชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ย ฝ่ายแบบการเมืองรัฐบาลอ่ะคงจะต้องได้เรียนรู้อะไรอีกมากหลังจากเหตุการณ์นี้เพราะว่าก็คิดว่ามันใหญ่มากๆแล้วก็ จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นได้รุนแรงขนาดนี้ค่ะ ค่ะ อ่าช้าง Music Connection กู
มึงก็ตอบไปดิ
<laughs>
ก็ใช่ไง
อืมโอเค
เรามาปรับอารมณ์กันที่ช้าง Music Connection ไหมคะ
โอเคโอเคโอเคขอโทษค่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นก้อยขอถามเรื่องก้อยละกันว่าเป็นยังไงบ้างกับข่าวที่มันเกิดมามันมันสำหรับก้อยมันยังไงบ้าง
ชื่อ
ตั้งแต่เดินออกมาจากป่าเรายังไม่เคยเจอก้อยเลย
อ๋อเป็นครั้งแรก
ตอนนี้เราได้มาเจอเออเป็นไงบ้างกับ
เป็นยังไงบ้างเหรอคะ
กับเรือของเรา
กับเรื่องของเรา เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอออย่างที่เพื่อนๆทุกคนตอบไปเลยค่ะ ว่าหนูกับเรื่องนี้แบบชิลมากให้เวลามาก ยิ่งหนูเคยผ่านความสัมพันธ์ที่แบบ คนพอจะให้ความสนใจบ้างอะไรเงี้ยหนูยิ่งเลยรู้สึกว่าหนูวางใจไว้ที่ สบายๆแล้วก็พยายามไม่ให้อะไรที่ที่เป็นความคิดของคนอื่นมากระทบกับความรู้สึกของหนู เพราะฉะนั้นก็ชิลมากๆค่ะ
อืมแสดงว่าก้อยก็ได้เสพคอมเมนต์หรือว่าคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออลุ้นนู่นลุ้นนี่มันกดดันเราไหมอะ
ใช่ มันต้องถึงแล้วบ้างแหละ <laughs> พี่เชื่อหนูสิมันต้องมีถึงแล้วบ้างแหละ มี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 เห็นค่ะ เพื่อนกัน
เออเชียร์
กองเชียร์เหรอคะ สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยู่กับใครหรือทำอะไรแล้วคนเสพหนูแล้วมีความสุขหนูหนู happy อยู่แล้วแต่แค่แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเขาทุกข์เราก็ไม่อยากให้เขาทุกข์ไงแต่ถ้าอันนี้คือเป็นเรื่องของการเสพเรื่อง
อืม
content เนาะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวหนูที่หนูจะเลือกใครเข้ามาเป็นคนข้างๆหนูในชีวิตจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกใช้เวลา แล้วก็ถ้าหนูชัดเจนอะไรในชีวิตเดี๋ยวพี่ๆก็เห็นกันเองค่ะแล้วตอนนี้ก็ชิวๆครับ แรงเชียร์ของเพื่อน <laughs> ชิวๆค่ะ เพื่อนก็ชิวเพื่อนก็ชิวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงค่ะพวกหนูเล่นมันตลกแต่จริงๆพวกหนู
ชิลมากชิลมาก
เออ
เออ
ชิวกันหมด
เพราะว่าถ้าหนูหนูอยากได้อะไรหนูก็จะบอกเพื่อนตรงๆอยู่แล้ว แต่ว่าใครใครดูแล happy อะไรเงี้ยหนูก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูก็ขำๆ
เหลือก้อยท็อปนิสัยยังไงคะ
พี่ท็อปบอกนิสัยดี นิสัยดี
น่ารักกว่าเราขนาดไหน
เรายิ้มมันเราชอบเขาหรือเปล่า <laughs> เราอะแหละ
สเปคเราแน่เลยใช่ไหม
สเปคเราแหละตาเป็นประกายมาก
อ่ะหรือก้อยมีเสียงในหัวไหมท็อปก็ยังมีเสียงในหัวเลย
โอ้ยเสียงคือเอางี้แค่นิสัยก่อนหนูว่าไม่ใช่แค่พี่ท็อป การที่หนูได้รู้จักทั้งสี่คนนั้นนะหมายถึงว่าเฟยกับการเป็นเพื่อนหนูอยู่แล้วเนาะมีพี่ท็อปกับพี่เอกหนูรู้สึกว่าทั้งแก๊งนั้นนะคือนิสัยดีค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ พอเราได้ไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าการจิ้นมันเป็น part สนุกสนุกแต่มันคือ moment กับเพื่อนอ่ะแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็น
อืม
moment ที่มีความสุขจริงๆค่ะ
เรือเรือสามารถไปได้ไหมคะเรืออุ้ย
เติมเต็มด้วยช้าง
เรือ
เรือแล้วนะ
เรือเราเรือเราตอนนี้มันออกจากฝั่งแล้วมันจะสู่ฝั่ง
<laughs> ขอให้ได้พาย เออก็สำหรับหนูคือ
ขอให้ได้
อย่างที่บอกใครมีความสุขในการดูเราก็ขอให้มีความสุขแค่นั้นเลยค่ะ
ใช้คำว่ารอเวลาได้ไหมคะ
โอ้โหเราเลยนะ <laughs> เออ เดี๋ยวธรรมชาติจะจัดสรรเองค่ะ เดี๋ยวก็รู้ ธรรมชาติจะจัดสรรเองครับจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ